ถ้าย้อนเวลาได้นะคะ สมัยปวช 1ดิฉันจะตั้งใจเรียนพิมพ์ดีดมากๆเลยหกดเอกอาสว
ฝ
ปัดแคร่อะไรอย่างเงี้ยเธอ
บอก
ตรงๆการพิมพ์ดีดของฉันคือไม่เก่งนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็จำแป้นพิมพ์ได้ไม่หมดนะเออบางทีมีมองบ้างนะคะ
ก็
นี่ขนาดแป้นพิมพ์ภาษาไทยนะ เรามาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยนะคะ อย่างที่ทราบดีดิฉันทำงานในบริษัทของญี่ปุ่นทุกๆวันเนี่ยฉันต้องแปลเอกสารภาษาญี่ปุ่นเนี่ยให้เป็นภาษาไทยใช่ไหมเธอบริษัทก็ใหญ่โตมโหฬารนะคะ
และ บริษัท
แต่ผู้บริหารไม่สามารถทราบได้นะคะว่าสาขาที่ฉันอยู่เนี่ยไอ้ผู้จัดการไม่ยอมให้ฉันซื้อแป้นพิมพ์ภาษาไทยอ่ะเออเขาก็ไม่ยอมซื้อให้ฉัน ฉันบอกว่าฉันจะซื้อมาเองก็ไม่ให้ฉันซื้อเข้ามาใช้งงมาก ฉันก็จำเป็นต้องใช้แป้นพิมพ์ภาษาญี่ปุ่นนั่นแหละเธอ แล้วก็คำคำซาวๆฟหกดเอกสวนั่นแหละเพื่อพิมพ์ภาษาไทยนะเธอ <laughs> มะเขือเทศญี่ปุ่นนี่มันอร่อยจริงๆ บอกเลยว่า number one นะคะเธอค่ะเนี่ยช่ำๆเลยเธอ ไม่มีการปรุงการเปรี้ยวอะไรแต่อย่างใดนะเนี่ย เอามาจิ้มมายองเนสเลิศๆทุกคนค่ะ ให้คะแนน makeup look ของน้องหญิงในวันนี้หน่อยค่ะ ภูมิใจมากนะกรีดตายาวถึงหู <laughs> หลายคนชอบชมมือดิฉันว่ามือสวยนะคะ มันก็ไม่ได้สวยอะไรมากหรอกแต่ว่ามันเนียนเธอ นิ้วไม่ได้ยาวเรียวนะคะ มันนิ้วป้อมๆมือป้อมๆเธอแต่ว่าเนียนรับประกันแน่นอนเพราะว่าดิฉันเนี่ยดูแลมือยิ่งกว่าหนังหน้าอีกค่ะบอกตรงฉันเป็นคนรักมือฉันมากเธอท่านใดที่รอน้องหญิงป้ายยา
คือ คือฉัน ท่าน
hand cream นะคะ ก็อดใจรอไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาแล้ว